ถ้าไอหมอนี่มันอยู่ที่อาร์เซนอลป่านนี้ก็คงมีรูปปั้นอยู่หน้าสนามไปแล้วนะครับโอ้โห มาฟังกันหน่อยครับ ทางด้านของริโอเฟอร์ดินานด์ครับกูรูคนดังรวมไปถึงเป็นตำนานของแมนยูได้อวยบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับว่าเป็นคนดับฝันของอูไนเอเมรี่ให้กลับไปสู่ความเป็นจริงได้แล้วหลังยิงประตูชัยใส่แอสตันวิลล่าพร้อมบอกว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสคนนี้คงมีรูปปั้นอยู่หน้าสนามไปแล้วถ้าหากว่าค้าแข้งอยู่กับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับโอ้โห เราต้องบอกว่าแมนยูเนี่ยเปิดบ้านเฉือนชนะสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ในเกมล่าสุดของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแล้วบรูโน่เนี่ยเป็นคนทำประตูโทในเกมนี้ช่วยให้แมนยูคว้าสามแต้มสำคัญมาครองครับพร้อมหยุดช่วงเวลาที่ไม่แพ้ใครสิบนัดติดของแอสตันวิลล่าได้และริโอเฟอร์ดินานด์ครับก็ออกมาบอกเลยว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสได้ดับฝันของอูไนเมรี่กลับไปสู่ความเป็นจริงแล้วทางด้านของริโอเฟอร์ดินานด์ครับพูดผ่านพอดแคสต์ ไฟว์ เขาบอกว่า เราหยุดช่วงไม่แพ้ใครสิบนัดติดของแอสตันวิลล่าไว้ได้อูไนเอเมรี่สร้างปาฏิหาริย์แล้วใครเป็นคนหยุดเขาล่ะบรูโน่ เฟอร์นันเดสไง ใจเย็นก่อนนะอูไนกลับสู่ความเป็นจริงแล้วรู้ที่ของตัวเองหน่อย เราคู่ควรกับชัยชนะคุณเห็นสถิติของบรูโน่ เฟอร์นันเดสหรือเปล่ามันว้าวสุดๆไปเลยเจ้าหนุ่มนี่ทำได้ยอดเยี่ยมมากๆหากอยู่กับอาร์เซนอลนะตอนนี้เขาคงมีรูปปั้นอยู่หน้าเอมิเรตส์สเตเดียมไปแล้วสำหรับสถิติแบบนี้ <laughs> บรูโน่ เฟอร์นันเดสจะได้เป็นกัปตันในปีหน้าหรือเปล่าผมว่ามันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนับตั้งแต่บรูโน่มาอยู่กับแมนยูเขาก็เป็นนักเตะที่สร้างความแตกต่างให้เราได้มากที่สุดเลยเขาสวมปลอกแขนกัปตันทีมเมื่อแฮร์รี่แม็กไกวร์ไม่ได้ลงเล่นผมคิดว่ามันเป็นพัฒนาการตามปกติที่บรูโน่จะได้เป็นกัปตันทีมในฤดูกาลหน้าอย่างสมบูรณ์แบบอันนี้คือสิ่งที่ริโอเฟอร์ดินานด์ได้อวยนักอวยหนาบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับอือถ้าอยู่อาร์เซนอลป่านนี้คงมีรูปปั้นอยู่หน้าเอมิเรตส์สเตเดียมไปแล้วนะครับโอ้โหโอ้โหขนาดไหนกันเชียวนะครับ เราต้องบอกเลยว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสคนนี้ทำไปแล้วหกสิบเอ็ดประตูกับห้าสิบสามแอสซิสต์จากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนัดที่ลงสนามให้กับแมนยูนับตั้งแต่ย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับโอ้โหขนาดไหนกันเชียวนะครับอวยจัดเลยนะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงที่บรูโน่ดับฝันของอูไนเอเมรี่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับกลับไปสู่ความจริงได้แล้วอูไนนะจัดไปฮะ